สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้พามาเที่ยวหมู่บ้านคีรีวงอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ได้ชื่อว่า อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ เราก็ได้มาพักรีสอร์ทในหมู่บ้านนะคะ รีสอร์ทค่อนข้างจะ มีน้อยแล้วก็ค่อนข้างจะเต็มนะคะ ทุกคนใครมาที่นี่ก็ต้องจองรีสอร์ทกันก่อนนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวก็ มาหารีสอร์ทเอาข้างหน้านะคะ ทุกคน คือไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวเพราะว่าเรามาส่งต้นไม้ให้ลูกค้านะคะ เราก็ทำการค้าคือขายต้นไม้นะคะ ก็มีรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งในอำเภอหนึ่งนะคะ เขาสั่งต้นไม้เราเสร็จ เราก็มาส่งลูกค้าเสร็จ ต้นไม้ให้ลูกค้าแล้วเราก็ เลยมาเที่ยวนะคะ พักผ่อนแป๊บหนึ่งที่หมู่บ้านคีรีวงอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ ทุเรียน มีสวนทุเรียน แล้วข้างล่างนี่ก็จะเป็นสายแบบสายคลองคล้ายๆน้ำตกนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำตกนะคะเพื่อนๆ <laughs> เรียกน้ำอะไร เป็นน้ำตกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะที่คนมาเที่ยวบรรยากาศดีมากเลยค่ะ จะมีสวนทุเรียนนะคะเพื่อนๆมีมะพร้าวมีทุเรียนนี่ถ้ามาฤดูทุเรียนนี้เราได้ทานทุเรียนกันนะคะ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะคะ ระหว่างทางจากรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทแล้วเราจะไป ในที่จุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินที่คนส่วนมากมากัน แล้วต้องไปเช็คอินที่สะพานคีรีวงนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากรีสอร์ทไปที่สะพานคีรีวงนะคะเพื่อนๆไปหาอาหารเช้าทานกันที่นั่นนะคะ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นภูเขาหมดเลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นค่ะเพื่อนๆ ใครที่ อยากมาเที่ยวพักผ่อนแนะนำที่นี่เลยนะคะ หมู่บ้านคีรีวง ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า โรงแรมนี้ตอนกลางคืนคือคึกคืนมากเลยนะคะ เราก็มาหาพัก รีสอร์ทหนึ่งนะคะ แต่ว่าห้องเต็มนะคะ ก็เลย ไม่ได้จองล่วงหน้าก็เลยมาได้เนี่ยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเป็นตลาดถนนคนเดิน ที่คีรีวงนะคะ หมู่บ้านคีรีวงก็มีตลาดเล็กๆมีตลาดเล็กๆเยอะเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆแสงแรก ที่ หมู่บ้านคีรีวงนะคะเพื่อนๆมีวัวด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเหมือนกันนะคะ และวันนี้ก็มีตลาดนัดด้วยนะคะเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมรับอากาศที่บริสุทธิ์นะคะเพื่อนๆหมู่บ้านนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่ อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ มีดารามีอะไรมากันเยอะเลยนะคะ เขาใช้อะไรวัดในการที่บอกว่าเป็น อากาศที่ดีที่สุดในประเทศดิฉันก็ เขาก็คงจะมีเครื่องวัดนะเพื่อนๆนะ วัดอุณหภูมิแล้วก็วัด อากาศ ว่าอากาศเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะนี่คือแสงแรกของที่นี่นะคะยังไม่ขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆเรามารอแสงแรกกันนะคะ แสงก็ขึ้นมาแล้วนะคะแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ
ยังไม่ได้ปลาต่อ นู่นไปอาหารปลาก่อน
มีปลาด้วยนะคะ อาลีบอกว่ามีปลาด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะที่ดำๆอยู่ตรงนั้นคือปลาทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูสิ มีปลาด้วยค่ะ มีนกด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาเยอะมากเลยนะคะ ปลาเยอะมาก มีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลากันเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะดำๆที่อยู่ข้างล่างนี่คือปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะไม่รู้ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร เดี๋ยวอาลีไปให้อาหารปลากันนะคะ
ปลาเงะครับ
ปลาอะไรนะคะ
เขาเรียกปลาเงะ
อ๋อพี่ที่เขาหายอาหารปลาเขาเรียกว่าปลา
ปลาเงะมันคล้ายๆปลาตะเพียนนะครับ
อ๋อปลาแงะนะคะคล้ายๆปลาตะเพียนนะคะเพื่อนๆ เท่าไหร่คะ
เอากี่ถุงครับ
เมื่อกี้
มีเอาไปแล้วถุงหนึ่ง
เอาสองเอา20
20นะ
ค่ะปลาอาหารปลาถุงละ10
ครับ
บาทนะคะเพื่อนๆมาให้อาหารปลากันได้นะคะ
ไม่หรอก
อาหารปลาถุงละ10 บาทโอ้โหมีนกด้วยนะคะ
ให้เรามากินกัน
<laughs> ไปแล้วเอาอาลีเอาให้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
นู่นเลยเหรอ นู่นเลยเป็นตัวสอง
โอ้ปลาเยอะมากเลยค่ะ
ไม่หนอกมั้ง ได้ตัวตัวต่อ
ปลาอย่างนี้นะคะ คล้ายๆกับปลาตะเพียนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาเลี้ยงไว้หรือว่ามีตามธรรมชาติคะ
เป็นมาธรรมชาติครับผม
โอ้เป็นปลาตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ปลาที่เลี้ยงนะคะเพื่อนๆ
นกไปยิง
เพราะว่าคลองนี้เขาเป็นคลองธรรมชาตินะคะ ใช่ไหมพี่ อันนี้เขาเรียกคลองหรือว่าน้ำตกคะนี่
เขาเรียก ตกอะไร
อ๋อ
มันเป็นน้ำมันมาจากเขา
อ๋อ เป็นน้ำตกที่มาจากเขานะคะ แต่ มาหยุดที่สายคลอง
ใช่ใช่ใช่มาลุยกันนี่น้อง
มาส่งต่อที่สายคลองอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าหมู่บ้านนี้นะคะรายล้อมไปด้วยภูเขา
แน่นอนมาลุยกัน
มีนกด้วยนะคะเพื่อนๆดูนก วันนี้เรามาให้อาหารนกกันนะคะ โอ้ โห นกเยอะมากเลยค่ะ นกมาแย่งอาหารปลาหมดเลย <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ อาหารก็ถูกมากเลยนะคะ มีพี่เขาขายอยู่ถุงละ10 บาทนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นนกเลี้ยงนกอะไรนะเพื่อนๆนะ เป็นนกตามธรรมชาตินะคะ เราก็มาให้ อาหารนกกันได้ค่ะ น้องนก อยาก
ครับ
ให้มัน
มันจิกเดี๋ยว
จิกที่มือน้องไง
เจ็บ
<laughs>
งัวก็ยัง
วัวก็มีนะคะ วัวก็มีนะคะ วัวชนตัวหลายแสนนะคะเนี่ย <laughs> ที่นะคะ อันนี้พี่เขามาขาย พี่ถ่ายรูปพี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
ถ่ายรูปพี่เขาได้นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ พี่หนูทำช่อง YouTube อยู่นะคะ <laughs> อาลี108อาชีพนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ
ครับ
<laughs> มาโฆษณาช่องด้วยนะคะ นี่ค่ะพาเพื่อนๆมารับบรรยากาศที่ บริสุทธิ์ที่สุด อากาศดีที่สุดในประเทศไทยของเรานะคะ มีดารามาเยอะนะที่นี่นะ
ครับผมมาลิ
มีดารามาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่พักที่นี่ก็ มีเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ มีรีสอร์ทเยอะมากเลยค่ะ เมื่อคืนนี้เรามาดึกแล้วมาถึงนี่ประมาณ4 ทุ่มแล้ว
อ๋อครับผม
มา มีรีสอร์ทหนึ่งที่ตั้งใจจะมานอนเขาเต็ม
อ๋อ
ก็เลยได้รีสอร์ทข้างในนู้นค่ะ นี่ พาเพื่อนๆมาชมปลานะคะเพื่อนๆ โอ
ปกติ้เขาไปเที่ยวตรงไหนเลย ด้านบนนู้นนะครับ จะมีสะพานแขวน
โอ้
ข้างบนเนาะ ด้านบนจะมีสะพานแขวนแล้วก็ที่
ขี่ไปทางไหนอ่ะ
จะมีร้านอาหารไปแต่นี่เลย
ไปทางตลาดเหรอ
ครับผมแต่ตอนนี้มันจะมีตลาดแต่แค่ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนขวา
โอ้ข้างวัดข้างวัด
ออกไปทางวัดใช่ไหมไปทางวัดแล้วก็ตรงไปปุ๊บขวาแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายอีกทีนึงแล้ว
มันมีสะพานแขวน
อืม
ก็มาออกทางเดิมนี่แหละ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ตรงนี้มันตลาดนัด
อ๋อเราวอล์กไปตรงนั้นมันมีสะพาน
ใช่เราวนไป
ฝั่งนู้นไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้ครับ
ไปฝั่งนู้นใช่ไหม
อ๋อ เดี๋
ใช่ครับผม
ไป
ยวเราจะไปสะพานแขวนกันนะคะเพื่อนๆ
อยู่ข้างบนใช่ไหมอยู่บนเขาเลย
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราจะไป
สวยสวยจะมีร้านอาหารด้วยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันที่นั่นเลยนะคะ เดี๋ยวไปที่สะพานแขวนนะคะ
ครับผม
สะพานแขวน สะพานแขวน จุดเช็คอิน จุดที่2ที่เราจะไปกันนะคะเพื่อนๆ
ไปครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า <laughs> ขอบคุณมากนะคะพี่
ครับผม
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็
ลืมแล้วพี่เอาตรง
เราก็จะไปกันที่ สะพานแขวนนะคะ สะพานแขวน ข้างบนภูเขานู้นนะคะ มีสะพานแขวนนะคะ พี่ที่นี่เขาบอกว่า ให้เราไปกันที่ สะพานแขวนนะคะ จะมีจุดเช็คอินให้ไปเที่ยวกัน แล้วก็มีร้านอาหาร เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันข้างบนนู้นนะคะ นี่ ถอดรองเท้าก่อนนะคะ พาเพื่อนๆ มา สัมผัสอากาศน้ำใสมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้น้ำใสมากเลยค่ะ เย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำเย็นมาก อาลี น้ำเย็นมากเลยนะคะเพื่อนๆ เสียงน้ำไหล ทำให้เรา ใจเย็นอารมณ์ดีนะคะเพื่อนๆ เสียงน้ำไหลนะคะ ถ่ายหินก้อนใหญ่นะคะเพื่อนๆ น้ำไหลแรงมากเลยนะคะ น้ำไหลแรงมาก
ล้างเลยน้ำลึกอยู่
ปลาจะอยู่ตรงนู้นนะคะน้ำลึกนะคะเราจะมองไม่เห็นปลานะคะ เรามองไม่เห็นปลานะคะเพื่อนๆ
ได้แล้วน้ำแรงแรงขนาดนี้ป้าไปเลย
ตรงกลางน้ำไหลแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวัดที่หมู่บ้านคีรีวงนะคะเพื่อนๆวัดที่หมู่บ้านคีรีวง มีรูปของ เจ้าอาวาส3 องค์นะคะ แล้วก็ เป็น ที่เก็บ พระบรม สารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้าประดิษฐานณวัดคีรีวงศ์แห่งนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นที่เก็บ พระบรมสารีริกธาตุ ที่คีรีวงศ์นะคะเพื่อนๆวัดนี้ ไม่รู้เก็บตรงไหนนะคะเก็บข้างบนหรือเปล่า เก็บข้างบนหรือเปล่าคะเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะคะ วัดค่อนข้างใหญ่โตเหมือนกันนะคะ พาเพื่อนๆมา เที่ยวที่วัดด้วยนะคะเพื่อนๆดูคร่าวๆเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเดินชม ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ในสะพานแขวน แล้วเราก็จะเดิน ไปที่สะพานแขวนกันนะ
งานไก่ งานยิงข้า
นี่เบิดจอดรถตรงนี้ก็จอดได้มั้ง
นี่ก็ละนะ
คนมาเล่นน้ำกันเยอะมากเลย พาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์นะคะเพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ แต่รู้ว่าที่นี่อากาศสดชื่นมากค่ะ มีภูเขาลายล้อม เยอะมาก มีร้านอาหารนะคะ เสียงน้ำไหลแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆเรามาอยู่ บนสะพานแขวนนะคะ